โอเค อันนี้เป็นสาธิตการใช้งานตัวโปรแกรม AutoFakeRom นะครับ สมมติว่าผมมีเครื่อง Oppo เอ ห้า เอส อยู่นะครับ ตัวนี้เนี่ยเราก็กดดูในเครื่องก่อนนะครับ ตอนนี้เป็น Android แปดจุดหนึ่ง นะครับ ถ้าเราจะแก้ไขด้วยโปรแกรม Auto ทำยังไง อย่างแรกก็คือเปิดโปรแกรม Unlock Tool ขึ้นมานะครับ เลือกไปที่ MediaTek ครับ จากนั้นกด Boot Device ครับ ที่มือถือครับ เราปิดเครื่องให้สนิท สายเสียบทีหลังหรือว่าเสียบไว้ก็ได้นะครับ แล้วก็กดเพิ่มและลดเสียงค้างเอาไว้แบบนี้ เสียบสายเข้าไป อ่า ทีนี้มือถือเราวางไว้ก่อนนะครับ ตัวโปรแกรมเนี่ยก็จะเจอรายละเอียดแล้วก็ list partition แบบนี้ ให้เราทำการ read system ครับ คลิกขวา read อ่า อันนี้ผมจะเก็บไว้ที่โฟลเดอร์ไฟล์นะครับอ่า นี่ ตัวโปรแกรมก็จะ read มาเก็บไว้ที่นี่ โฟลเดอร์ไฟล์ ตรงนี้เราต้องรอให้ตัวโปรแกรม read system file จนเสร็จก่อนนะครับ โอเค ทีนี้พอเรา read เสร็จนะครับ ก็ให้คัดลอกไปก็ได้ หรือว่าจะ move ไปก็ได้ แต่ข้อควรระวังก็คือ ถ้าเกิดว่าเรา move ไปแล้วสั่งรันเลยเนี่ย อ่ะ อย่างตัวนี้ผมรู้อยู่แล้วว่าเป็น แปดจุดหนึ่ง นะครับ ถ้าเราสั่งรันเลยเนี่ย ตัวโปรแกรมจะแก้ไขทับไฟล์ของเดิมไปเรา ของเราไปเลยนะครับ ดังนั้นอาจจะต้องมีการ Copy ของเดิมเก็บไว้ก่อนนะครับ ถ้าไม่อยากให้เกิดข้อผิดพลาด หรือว่าถ้าโปรแกรมมันทำออโต้ไปแล้ว มันมีปัญหาเรื่องบูตวนนะครับ เราจะได้กลับไปใช้รอมเดิมได้ ดังนั้นก็อย่าลืมนะครับ คัดลอกของเดิมเก็บไว้เป็นอีกที่หนึ่งดีกว่าปลอดภัยกว่านะครับ อันนี้ผมทำการเปลี่ยนจาก แปด ไป เก้า ละ เฟกไป แปด ไป เก้า เสร็จแล้วก็ทำไง คลิกขวา System เหมือนกันครับ เหมือนเดิม ก็เขียนไฟล์ตัวที่แก้ไขไปแล้ว กลับเข้าไปโอเค ตอนนี้มันก็เขียนกลับเสร็จแล้วนะครับ เราก็กด Reboot แล้วก็จะมาดูผลลัพธ์ว่าตัวเครื่องจะเปลี่ยนไปตามที่โปรแกรมแก้ไขหรือไม่นะครับ อันนี้ก็รอตัวเครื่องติดขึ้นมาก่อน แต่ว่าในบางเครื่องอาจจะต้อง unlock bootloader หรือไม่ต้อง unlock bootloader อันนี้ต้องไปทดลองเอานะครับ แต่โดยส่วนใหญ่ถ้าเป็น Android เวอร์ชันต่ำไม่ต้อง unlock bootloader นะครับ เปลี่ยนเป็น เก้าจุดหนึ่ง แล้ว ตรงนี้ โอเค ก็อันนี้ข้อมูลก็จะไม่หายด้วยนะ เพราะว่าเรา read write จากตัวเครื่องออกมาเองนะครับ ก็ลองเอาไปใช้งานกันดูครับ เดี๋ยวเวอร์ชันหน้าจะปรับปรุงให้รองรับตั้งแต่ ห้าจุดหนึ่ง ไปถึง แปดจุดหนึ่ง เลยนะครับ